ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ว่างจากงานก็เลยสิมาหาวัตถุดิบ ไปเฮ็ดบักพร้าวบอนไซครับ ตอนนี้มาฮอดแหล่งวัตถุดิบแล้วครับ เดี๋ยวลองเอามาเบิ่งกันเนาะว่าสิมี สิได้ไปบ่ สิได้หลายปานใด นี่คือแหล่งวัตถุดิบใหญ่ของผมเลยครับ แหล่งสำคัญเลยครับ พุ้นครับ พุ้นครับ อยู่ข้างบนพุ้นครับ สูงมากเลยครับ ต้องรอเขาร่วงอย่างเดียวครับ รอให้เขาร่วงลงมาอย่างเดียว ให้ขึ้นไปเอา ขึ้นบ่ได้ครับ ขึ้นบ่ไหวครับ <laughs> เอามาเบิ่งกันเลยครับว่าสิมีให้ สิร่วงลงมาให้ได้หลายปานใดครับ แล้วก็พอดีก็มีคนเก็บไว้ให้นำแน่ เก็บไว้ใต้ถุนบ้านว่าซั่น เก็บไว้ให้แล้วหลายแล้วว่าซั่น ก็เลยสิมาเบิ่งกันว่ามีหลายปานใดครับ นี่ครับ แล้วร่วงลงมาครับ ร่วงแบบธรรมชาติเลยครับ สิมาเก็บไปบ่มไปหมักไว้ให้มันออกหน่อไวๆครับ หาวิธีครับ ก็ร่วงอยู่พอสมควรครับ แต่ก็บ่หลายปานใดครับ ร่วงอยู่ ที่ร่วงก่อนหน้านี้ เขาก็เก็บไว้ให้แล้วครับ นี่ครับ ลูกหนึ่งครับ อันนี้อยู่ในสวนครับ สวนหลังบ้านครับ มีสวนซุแนวครับ สวนหลังบ้าน งวดที่แล้วผมก็ได้มาขุดเอาต้นใหญ่อยู่นี่ละไปเฮ็ด ตอนนี้กำลังแตกหน่อ ผมไปเขียงกำลังแตกหน่อครับเพื่อนๆ กำลังแตกหน่อเลย เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งแหล่งวัตถุดิบผม หน่อไม้หน่อไหลมีเบิดครับ ออกหน่อออกแหนง อันนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็เริ่มออกหน่อครับ แล้วผู้เฒ่าก็ได้ตัดไปกินแล้วละครับ แต่ก็ยังเหลืออยู่ครับ เหลืออยู่ ออกหลายครับ ออกหลาย นี่ครับผม นี่ครับ กำลังออกหน่อเลย กำลังได้ทีเลยครับ อันนี้คืออยู่สวนหลังบ้านของผู้เฒ่า เบิ่งดูแลไว้ให้ครับ กระท้อนครับ งวดที่แล้วต่อยไปหลายๆ เติบว่ากระท้อน หน่อไม้หน่อไหลมีเบิดครับ นี่กำลังคุ้มไว้ครับ เอาถุงยางคุ้มไว้ คุ้มหน่อไว้ สีดำๆ ถุงยางคุ้มหน่อครับ เป็นหน่อเด้อครับเด้อ เอาถุงยางคุ้มไว้ครับ อ่ะ มาเบิ่งไอ้วัตถุดิบที่สำหรับผมสิไปเฮ็ดพร้าวบอนไซกันครับ ผู้เฒ่าว่าเก็บไว้ใต้ถุนศาลานั่งเล่นไว้ว่าซั่น โอ้ แม่นอีหลีครับ แม่นครับ แม่น บักอย่างหลายเลย หลายแฮงครับ ครับ หลายแฮงครับ อยู่ด้านล่างครับ ใต้ถุนครับ ได้อยู่ดอก 10 20 หน่วยครับ ได้อยู่ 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 แล้วก็นี่ครับ ออกหน่อแล้วก็มีครับ ออกหน่อแบบนี้แล้วก็มีครับนี่ ออกหน่อแบบนี้แล้วก็ไปปอกแล้วก็เอาเลี้ยงน้ำหรือสิเลี้ยงดินก็ได้เลยครับ แต่แบบนั้นผมต้องไปปาดหัวปาดหยังออกบ่มไว้ครับ สักระยะหนึ่งก่อนครับ บ่ซั้นมันสิซ้าครับ มาปล่อยมันไว้มันสิซ้า คันเฮาปาดหัวออกมันจะเร็วกว่าครับ หน่อไม้ครับหลาย ต้นน้อยๆก็หลายแฮง ฮอยสับ เอาหน่อไปกินหมดแล้ว <laughs> ของอยากของกินเนาะ บ่ได้ซื้อได้หาครับ นี่ก็แม่นครับผม นี่ก็แม่นครับ หลายอยู่ หลายอยู่ วัตถุดิบผมหลายอยู่งวดนี้ ได้อยู่ดอก เทิงอีกสวนหนึ่งบ่ทันได้ข้ามไปเบิ่ง จะได้อยู่ดอกจัก 50 60 หน่วยอยู่ดอกครับ ได้อยู่ดอก สูงครับ สูง สูงหลาย สูงแฮงเลย โอ้ ดกแฮงครับ พู้นอีกต้นหนึ่งครับ พู้น พู้น อยู่หัวบ้านนั่นพู้นครับนี่ ต้นหนึ่ง นั่นก็ยางเต็มเลยครับ บ่ต่ำกว่าเกือบ 60 70 หน่วยครับ ผมก็สิเก็บเอาหมู่ที่มันง่ายก่อน เดี๋ยวไอ้หมู่ยากๆ ผมสิได้ไปย่างหาอยู่ในป่าพุ้นละ อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมจะเก็บหมู่ง่ายๆ ไปรวมไปสะสมไว้ก่อนครับ เอาไปใส่รถไว้ก่อนครับ อันนี้ดีแฮงครับ ออกหน่อแล้วครับ นี่ดีหลาย เนี่ย ออกหน่อแล้วครับ ถือว่าดีเลยครับ มีฮอยโดนกินไปแล้วครับ ออกไปรอบนึงมีฮอยโดนกินไปแล้ว บ่เป็นหยัง หน่อเขียวสดใสอยู่ นี่ครับ นี่ครับ ใต้ตาราง แล้วก็ยังเหลืออีกสวนหนึ่ง แล้วก็อยู่ในป่าที่ร่วงลงมาอีกสวนฝั่งพุ้นมาให้เบิ่งครับ อ่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งว่ามาหาวัตถุดิบไปเฮ็ดพร้าวบอนไซโดยที่ว่าเฮา ที่ต้นทุนที่ต่ำที่สุดได้เท่าใดแฮ่งดีครับ อ่ะ เพื่อนๆ เบิ่งแล้วถูกใจ พอใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับ ครับ สวัสดีครับ